สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ LEGENDREINY นะฮะ และในคลิปนี้นะผมจะมาเล่น HK417 กันนะครับ ของแต่งตรงจะติดนะฮะก็จะติดเป็น EOTech 52 นะฮะ Barrel ติดเป็น Muzzle Boost นะครับ Under Barrel ก็ติดเป็น Stubby Grip แล้วก็ Other ติดเป็น Full Stock นั่นเอง ไป ปืนนี้ก็เป็นปืนที่ pro player หลายๆคนนะครับมองว่ามันแย่นะ เพราะมันแรงดีดมันสูงนะฮะ ความแม่นยำมันก็ต่ำด้วยนะฮะ นี่เห็นไหมนี่เห็นไหมเห็นไหม โอ้โห มันเป็นที่เล่นค่อนข้างยากนะฮะ จะมากัดฟันเล่นโอ้โห นี่ไง พนุ่ม เดี๋ยวนะขอ setting ก่อน สปาแรกดอโพส นี่เปิดไป ลืมปิดศพ โอ้โอ้โห อยู่ข้างบนนี่เหรอ เนียนเนียน เนียนเนียน ในอะไรหมด โอ้โห นี่ไง เมื่อกี้เฉียดไป2ช็อตให้ตายเถอะ เฮ้ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห เส้นแดงผ่าแปดเกือบตายเลยนะเนี่ย เคาะไปขนม มีการ ฮันแน่ฮันแน่ฮันแน่ ฮันแน่ตัวนี้นี่ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยบอย ถอยมากัน เฮ้ยเอาเพื่อนนี่หว่า โทษทีเพื่อน เอาโอ้โหเกือบตาย อุ้ย เฮ้ย นี่หนอนอีกหนึ่งพบหนอนอีกหนึ่ง โอ้โห No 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 โอ้ อ้าว นอนอยู่ โทษทีมองไม่เห็น เกือบไปแล้ว เพื่อนอยู่ไหนกันหมดเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย เอ เอ เอ้ย จ้ะตายไปซะทำอะไรอะทำอะไรอะทำอะไรอะทำอะไรตรงนั้นอะ นั่นมันฐานเรานั่นอะเอ้ย ทำอะไรอะ แหม่มีตัวยุ่งอีกแล้ว ให้ตายเถอะ แซเร่ เฮ้ยเฮ้ยระเบิดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอ้า ยิงไปมั่วๆสุ่มๆเดี๋ยวก็โดน โอ้โคตรนัว ต้องได้บ้างแหละแน่นึกแล้วต้องได้บ้างแหละ ยิงไปซีซัวยิงไปฮะเดี๋ยวก็โดน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ย โอ้จบไปที่78ตัว ตาย25แม่งตายโคตรเยอะเลยโอเคนะครับก็จบไปที่เรียบร้อยนะครับก็ตามนี้นะแม่งเล่นยากโคตรๆเลยไปละทุกคน